ครับ
ก็เลยมาได้ไอ้33ของเราเมื่อคืนเนี้ยค่ะ
ได้ลาว
ก็ได้นิดหน่อยเนี่ยอย่างมาแก้วันเนี้ยก็ขอให้ถูกหลักหมื่น
ได้ก่อนนั้นอีกไหม อืม
ก็ได้มาก็เหยียบ30,000หน่อยๆ
โอ้โห
แต่ว่ามาออก98ไง
ใครมาบอกครับว่า497
ใช่หนูฝันในความฝันนี่แหละว่าซื้อหวยออก
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง รัชนีชาแนลทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะวันนี้มีอะไร มาใหม่ๆด้วยนี่ครับมีท่าน คนดวงเฮงท่านหนึ่งครับ นำ บายสีไหมครับนี่
ใช่ค่ะ
บายสีปากชามนะครับใช่ไหมเขาเรียกบายสีปากชามไหมพี่
ใช่ค่ะ
โอ้เท่าไหร่ครับนี่
99ชุดค่ะ
99ชุดทำกันเองหรือเปล่าครับนี่
ใช่ให้พี่เขาทำให้
โอ้โห ไม่ทำทั้งคืนเลยเหรอครับ
ทำทั้งคืน ทำเมื่อวาน
ไม่เป็นไรฝนตกมันเย็นดีเนาะเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนแต่ได้ยินว่า บน ขอปู่ไว้เหรอครับว่ากลางคืนให้ตกเลยแต่ว่าตอนเช้าจะตกว่าไงนะครับ
ใช่ ใช่ขอไว้แล้วก็ขอ ค่าน้ำมันลดหน่อยว่าอย่างนี้เพราะว่าเอามาตรงนี้เยอะไงก็เลยว่าขอค่าน้ำมันลดหน่อยนะปู่พรุ่งนี้จะไปแก้บน
ค่าน้ำมันลดหน่อย โอ้ครับครับ
ก็เลยมาได้ไอ้33ของเราเมื่อคืนเนี้ยค่ะ
ได้ลาว
ก็ได้นิดหน่อยไม่เยอะ
ได้ก่อนนั้นอีกไหม
ก่อนหน้านี้ได้ของ งวดหวยไทยที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ได้เหมือนกันครับ
ได้
ได้กี่งวดแล้วครับนี่
ก็ถ้าถามก็ จะเข้างวดที่3ไม่รวมที่ขอผ่านทางไลน์อ่ะ
โอ้ ไม่ขอทางนั้นอีก
แต่ที่ผ่านทางไลน์นั่นตอนแรกที่ผ่านทางเนี่ยทางไลฟ์สดทางเนี้ยคือขอไปนั่นบอกว่า
ครับ
ถ้าลูกมีบุญอะไรเงี้ยขออยากมากราบมาไหว้ปู่
อืม
ก็ขอให้มีโชคแล้วเดี๋ยวจะมาก็ได้จริงๆได้มาหมื่นหน่อยๆ
ครับ โอ้หมื่นหน่อยๆ
ก็มา
หมื่นหน่อยๆหมื่นหน่อยๆครับ
พอมารอบที่2ก่อนที่จะปิดเนี่ยค่ะ ก็ขอไปอีกว่าเนี่ยอย่างมาแก้วันเนี้ยก็ขอให้ถูกหลักหมื่น
อืม
ก็ได้มาก็เหยียบ30,000หน่อยๆก็เลยมา
โอ้ สุดยอดสุดยอดครับ
แล้วนี่ก็มาแก้แล้วก็ว่าจะขออีกอยู่
เพราะ เอาขอด้วยขอด้วยครับขอด้วยเอานะครับขอ
ค่ะเพราะว่า
ท่านใดที่อยู่ทางบ้านนะครับถ้าเห็นคลิปนี้ก็รอลุ้นนะฮะตามต่อกับพี่
มาจากชาติการ
ดวงเฮง3 งวด
3 งวด
ถือว่า 3งวดแล้วเนาะ
3ถ้าเป็น 3
มาจากไหนนะครับชาตการ
ชาติการพิษโลกนี่แหละค่ะ
พิษณุโลกนี่เองครับ จะพอวางไหมครับโต๊ะ
ยังว่าอยู่
<laughs> จะพอวางไหมครับนุ่นพวงมาลัยอีกนะครับไข่อีกนะครับ
ตอนแรกมาก็ไม่รู้ว่าจะบนอะไรอ่ะพี่ก็เลยว่าเอาเป็นพวงมาลัยเป็นไข่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แล้วแต่ศรัทธาครับแล้วแต่ศรัทธาเลย
ก็เราพูดไปแล้วเราก็ต้องมาตามที่เราพูดไงก็คือมาทำแล้วมันก็จะได้นั่นแต่ถ้าเกิดได้รอบนี้กลับไปถ้าเกิดเป็นงวดวันที่16นี้ถ้าเกิดได้อีกทีจะเป็นแบบจะเป็นพวกของใช้ของกินของอะไรที่เราสามารถส่งต่อได้
ใช่ครับ ครับผม ครับ นั่นแหละครับได้บุญต่อเนาะพี่เนาะ
ได้ค่ะ
บุญต่อบุญไปครับ
ใช่
บุญต่อบุญ
นี่ทำกันเองเลยเนี่ยทั้งคืนทั้งวันเนี่ย2คนเขาเนี่ยให้พี่ช่วย
<laughs> เออ
เพราะว่าเราไปหาซื้อแบบกระทันหันมันไม่ได้อะค่ะ
ครับไม่ได้ครับต้องทำเอง
ให้เขาทำให้
อ่ะ ก่อนที่ทางคุณพี่จะเรียงเสร็จนะครับเนาะ กว่าจะเสร็จนะนี่ ค่อยๆเรียงไปครับนะอธิษฐานไปด้วยนะครับเด้อถูกกับเขาไหมครับมานี่
ไม่ครับ ไม่ถูก
ไม่ถูกเลยครับแต่ว่ามางวดนี้น่าจะถูกเยอะกว่าพี่เขา
เอาให้โชคมันหมานกับพี่เขาเด้อครับ ให้โชคมันหมานโชคมันหมาน ทำด้วยใจได้บ้างเนาะทำด้วยใจทำด้วยตั้งใจมากแล้ว
ใช่ตั้งใจมากเลยเนี่ย
ตั้งใจอยู่
เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนอ่ะแล้วเมื่อเช้านี้บอกว่าโอ้ปู่จะไปแล้วขออย่าให้ตกเถอะเพราะว่าไปลำบากอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่คิดว่าจะเปิดขนาดนี้นะฟ้าเพราะฝนตกทั้งคืนเลยตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น3-4
ครับ อืม ครับ ครับครับ
โมงเย็นเนี่ย
อู้แม่ดอกสวยมาก
อะไรลูกอะไรสวย
น่า
อืม
อะไรสวยนี่ เห็นอะไรลูก
ดอกไม้เหรอลูก
หรืออะไรชี้อะไร
ดอกสวยมากเลยเขาบอกอย่างนี้
เดี๋ยวรอคุณพี่เรียงเสร็จนะเดี๋ยวเรามาลุ้นตัวเลขกันพี่ส่วนมากจะจุดธูปนี่ครับจุดธูปเอา
ใช่ค่ะจุดธูป
จุดธูปเอานะครับ
แล้วหนูปักตรงบายศรีเอา
ครับจุดธูปตัวเลขเอาเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันครับ
ฟ้าไม่เห็นแล้ว
ตอนนี้ก็นู่นครับสถานที่อาจจะเล็กไปเลยครับ สถานที่อาจจะเล็กไปเลยตรงนี้นะ ก็ น่าจะลงมาทำกันได้นะน่าจะลงมาไหว้ได้อยู่ เพราะว่าตรงนี้มันกว้างอยู่นะนี่ เดี๋ยวเราดูตัวเลขกับคุณพี่เขา เริ่มแล้วนะครับเสร็จ ไข่
หนูจะไม่ชอบออกรายการ งวดหน้าถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมาแล้วโอ้ยเนี่ยดังกว่าเก่าอีก
ไก่พวงมาลัย นี่ครับสำคัญคือนี่ บายศรีปากชาม ลืมเท่าไหร่นะครับ
99ครับ
99นะครับ99เขาเรียกไงนะ
99แล้วก็ พวงมาลัย99เนอะพี่เนาะพวงมาลัย 99 แล้วก็ไข่อีก
พวงมาลัย 99 ไข่
99
199ครับ
999
แต่ว่าเราใส่มาเลย
ใส่มาเลย
แต่ว่าใส่มาเลยครับเผื่อจะได้ทำบุญ
อันนี้ต้มมาเรียบร้อย
ก็
ไม่ต้มค่ะ
โอ้ไม่ได้ต้มไก่
เพื่อ
ไข่
ดิบไข่
ที่จะ
ดิบนะครับ
ดิบครับ
เดี๋ยวเขาเสร็จแล้วจะให้เข้าไปเก็บ
ใช่ครับผม
แจกเป็นทาน
ได้
ของพี่เขาครับแม่
เดี๋ยวรอเขาไหว้เสร็จนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นตัวเลขกัน
ป้าประหยัด
สาธุสาธุสาธุอีกครับเด้อ นะรับโชคครับคุณพี่เขาได้เด้องวดวันที่16พฤศจิกายนนี้นะก็คุณพี่เขา ถูก3งวดติดล่าสุดนี้ นะได้หลักหมื่นได้30,000ได้ทำความตั้งใจครับ ทำบายศรีมา ทำทั้งคืนครับทำกันเองด้วย ยังไงก็ขอให้ได้ปู่ได้ช่วยได้โชคได้ลาภกับ พี่เขาเด้อ ตัวเลขมาแล้ว เลขมาแล้วตัวเลขมาแล้ว
ต้องจุดรวมที่ไม่เสร็จ
ฮะ
ขอเลข 919บอกปู่สิไปขอให้ถูกเลข919นะครับอยู่ก็บอกขอเลข919
ขอเลข919
นั่นหรอ
เพราะเกินมาขอเลข919มา
ขอให้ถูก919
เอ้า เอา
สาธุนะ แสดงว่าชอบเลข 919แน่เลยเนี่ยเบิ้ลอีกแล้วเนี่ย
919 เลยนี่ ไหนในทูบนี่ตัวเลข91อ้าว 9มาเลย
มี 9นะของแม่นะ
เอ้า
มี9แต่ไม่รู้อะไรแต่ลูกบอกว่าขอเลข919
เอ้า 9มาเลย
เดี๋ยวเพื่อนเหมือนบอกก็เพื่อได้นะบนนี้บนแล้วนะ
เอา9มาก่อนเลยนี่919ใช่ไหมลูก
ขอ
เอาแล้ว
919ไข่เท่าไหร่ก็ ไข่ก็190ไข่ก็ 199ฟองที่เราเอามาแก้เนี่ยแล้วก็
ไข่ พวงมาลัยก็90 99ใบสีก็99 อ้าว
ครับ
แล้วลูกมาบอก919อีก
เอาแล้วงานนี้ มีฮีแล้วมีฮีแล้ว9แล้วก็เด็กถูก9มาก่อนเลยนะครับ
แล้วอันพี่ใจ
อย่าบอกว่า1 นะนี่หัวมัน1เลยนี่
นั่นแหละพี่ก็ต้องรอลุ้นนะคะหนูยังไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ย
แล้วพี่ใจนั่นเอามาบอกเขาไงแล้วก็บอกให้ลดแต้มเพิ่มแต้มไง แต่ที่ฝันงวดก่อนนะฝัน 497
เดินไปตรงนู้นได้
แต่ว่ามาออก98ไง
ใครมาบอกครับว่า497
ใช่หนูฝันในความฝันนี่แหละว่าซื้อหวยออก497งวดที่แล้วนะแล้วทีนี้ ไปบอกเขาไงแล้วก็เลยบอกว่าให้เพิ่มแต้มลดแต้มนะอะไรอย่างเงี้ย
ในฝัน
ในฝัน
ก็ยังตามอยู่
ใช่ตามงวดนี้ก็จะตามถ้าเป็น4ถ้าเป็น947ก็คือตรงกับฝันงวดที่แล้วเลย
497 เอาแล้วครับ
เลขเนี้ย แต่ลูกชายนะบอกเมื่อกี้บอกเองงงมาก แล้วตรงกับของที่มาแบบมาถวายด้วยไง
919 ใช่ครับ
เออเออเออ
ตรงกับไข่ด้วยอ่ะไข่ที่บนไว้อ่ะ
แม่อยากได้เลขไหม
ได้เดี๋ยวไปซื้อให้ ซื้อกับน้าใจก็ได้นะใจก็ขาย อุดหนุนน้าใจ เลขของ
94
นี่อะไรเนี่ย เขาก็ออกเขาทั่วประเทศเลยนะ ไป
94
จับใครหน่อย
ไม่รู้อยู่ตรงไหน
โอ้ย จับใคร
รอ นานเหมือนกันนะนี่
อืม
นะครับเลขของคุณพี่ถูก3งวดติดนะครับได้948 948
สวยมาก
ส่วนที่มาด้วยกันมีเลขอะไรบ้างครับนี่
ดูเลยค่ะ
มาดูหน่อยมีเลขอะไรบ้าง
อีกขึ้นมาอีก ใช่
7 3จะไม่ให้เราไหมเนี่ย
นั่นแหละที่เขาเสียบหินตัวเองเนี่ยตัวจะไม่โฟม แล้วหมุนกลับด้วยนั่น
ตกแล้ว
เท่าไหร่
4 7 6นะครับก็
อย่าเด้ออย่าดูระวังมือ โอ๊ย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  0 9
โอ้ยหล่น อ่ะหล่น
โอ้ยนั่นเหลืออันนึง
เป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับก็ฝากติดตาม ทาง YouTube รัชนี ชาแนล แล้วก็เพจรัชนีชาแนลนะครับอ่ะ
ม้วนไปเลยว่าเป็น0 หรือ9 หรือ8เลยนะ
ก็งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 นี้ก็ขอให้ โชคดีอีกครับ
ใช่ใช่เนี่ย
ถ้า <coughs> งวดนี้เป็นงวดที่4เนาะ ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
งวดที่4นะครับติดกันงวด4ติดกันขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับมันโชคดีเลยครับเด้อครับ
ค่ะ เดี๋ยววันที่16ได้มาใหม่
นั่นแหละครับ